สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข่าวมาฝากนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะฮะ หัวข้อข่าววันนี้นะครับ ก็ผมเอาเนื้อหาข่าว หลักๆมาจากประชาชาติธุรกิจนะฮะ แล้วก็ อาจจะมีบางส่วนที่ผมแต่งเติมเสริมแต่งตามความคิดเห็นของผมนะ แต่ส่วนความคิดเห็นของผมก็อาจจะถูกผิด มันแล้วแต่ความคิดเห็นของผมนะ <laughs> ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกัน แต่ว่าก็พูดคุยกันได้นะฮะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ละกันนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ เนื้อหาข่าววันนี้นะฮะ จะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะฮะที่พัทยานะเขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่าอย่างนี้นะครับ รัสเซีย comeback นะฮะ EEC ปลุกคอนโดพัทยานะ เปิดตัวปีละ 10,000 ยูนิต นาจอมเทียนทำเลลงทุนใหม่นะครับ ก่อนที่จะเข้าหัวข้อข่าวเขามีตารางให้นะ แต่ว่า ผมพูดเป็นข่าวให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะ ฟังกันเพลินๆนะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เขามีจำนวนยูนิตที่ขายนะแบ่งแยกเป็นทำเลดังนี้นะฮะ1นะทำเลวงอมาตย์นะทำเลวงอมาตย์นี่คือพัทยาเหนือนะ มีพื้นที่นะฮะพื้นที่ยูนิตที่ขายทั้งหมดประมาณ 5,000 กว่ายูนิต 5-6,000 ยูนิตนะ มีอัตราการขายได้นี่สูงสุดมากเลยนะ สูงสุดอยู่ที่ 90% นะครับ วงอมาตย์ขายที่สูงสุดนะ 90% แต่ว่าจำนวนยูนิตที่ขายมันไม่เยอะนะครับ ทำเลต่อมาคือที่พัทยานะพัทยานะอันนี้ไม่แน่ใจพัทยาเหนือใต้กลางหรืออันนี้ไม่แน่ใจนะ พัทยาเนี่ยนะฮะมีทำเล ยูนิตขายนะมียูนิตขายทั้งหมดประมาณ 15,000 ยูนิตนะฮะ ขายได้ประมาณ 80% นะครับอีกทำเลนึงคือเขาพระตำหนัก นะเขาพระตำหนักก็อยู่ทางเหนือเหมือนกันหรือเปล่าเขาพระตำหนักอ่ะไม่แน่ใจนะน่าจะอยู่ทางเหนือนะ เหนือหรือใต้ไม่แน่ใจ นะน่าจะใต้นะพระตำหนักเขาพระตำหนักนะก็อยู่ที่ประมาณ 17,000 ยูนิตนะที่เปิดขายอยู่นะครับ ยอดขายอัตราการขายอยู่ที่ 80% เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่สุดท้ายสิต่อมานะครับที่จอมเทียนนะจอมเทียนนี่มีจำนวนยูนิตที่เสนอขายเยอะที่สุดนะ สูงถึง 20,000 ประมาณ 24,000 ยูนิตนะ มีอัตราการขายสูงเลยนะสูงประมาณเกือบ 90% นะครับ สุดท้ายนะน้องใหม่มาแรงอยู่ที่ นาจอมเทียนนะฮะ ยูนิตขายอยู่ประมาณ 16,000 ยูนิตนะฮะอัตราการขายอยู่ที่ 70% นะครับ ถือว่าน่าสนใจเลยนะในอัตราการขายนี่เยอะนะเยอะนะฮะจอมเทียนเนี่ยจอมเทียน มีอัตราการขายที่ขายได้แล้วเนี่ยประมาณ เกือบ 90% เท่ากับวงอมาตย์เลยนะถือว่าอยู่ในช่วงที่ ผู้ประกอบการปลอดภัยนะปลอดภัยจากการที่ขายไม่ออกนะครับ ทีนี้มาดูนะเนื้อหาข่าวนะฮะจากนะฮะประชาชาติธุรกิจนะ เนื้อหาข่าวเขาว่าอย่างนี้นะครับ Collier นะ Collier คือบริษัท เขาเรียกว่าอะไรเป็นเอเจนซี่อ่ะนะเป็นเอเจนซี่นะเป็นเอเจนซี่เกี่ยวกับ property ทั้งหลายนะเขาเผยสถิติตลาดคอนโดพัทยานะสิ้นปี 61 นะสิ้นปี 61 นะครับ เปิดตัวใหม่เนี่ยท่วมเลยนะ 10,000 ยูนิตนะ รับอานิสงส์ลูกค้ารัสเซีย comeback นะครับแล้วก็ EEC นะรัสเซียเนี่ยเขาหายไปเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วได้นะช่วงที่โดนอเมริกาเล่นงานหนักๆนะค่าเงินรูเบิลนี่คือแบบอ่อนค่าอย่างยวบยาบนะพออ่อนค่าปุ๊บไปต่างประเทศไม่ได้นะซื้อของต่างประเทศคือแพงทุกอย่างนะก็เลย กลับบ้านไปหมดเลยนะรัสเซียแล้วปรากฏว่าพอรัสเซียไปจีนก็มานะครับพอตอนนี้จีนจะกำลังจะกลับเหมือนกันเพราะว่าค่าเงินหยวนอ่อนรัสเซียกลับมาอีกรอบนึงนะฮะนะก็มีเขาบอกว่าอานิสงส์ของคอนโดพัทยาเนี่ยเกิดจาก2สาเหตุหลักๆคือ นักลงทุนชาวรัสเซียกลับนะฮะแล้วก็โครงการ EEC นะฮะ ดันตลาดกลับมาบูมรอบ4ปีนะฮะทำเลจอมเทียน เมืองพัทยา เขาพระตำหนักวงอมาตย์นะครับ supply สะสมเกินหมื่นยูนิตทุกทำเล นะเขาบอกว่าให้จับตาทำเลนาจอมเทียนนะโซนใหม่ Developer แข่งขันกันลงทุนนะ ให้จับตาทำเลนาจอมเทียนนะฮะโซนใหม่ Developer แข่งกันลงทุนนะฮะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะบริษัท Collier นะเขาเปิดเผยว่านะฮะตลาดคอนโดมิเนียมพัทยาเนี่ยเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งในรอบ4ปีนะเป็นผลมาจากกลุ่มนักลงทุนนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเริ่มฟื้นตัวนะ ประกอบกับรัฐบาลคสช.โปรโมทระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC นะฮะ แต่ว่า Collier เขาแนะนำว่า แนะให้แตะเบรกลงทุนใหม่นะ ให้แตะเบรกลงทุนใหม่นะถึงแม้จะขายได้แต่ว่ามันมี supply สะสมเลยอยู่เยอะนะ ปี 61เนี่ยมีการเปิดตัวโครงการใหม่ทั้งหมด 12,239 ยูนิตนะมูลค่ารวมประมาณ 5,500 ล้านนะ 55,000 ล้านนะโทษที 55,000 ล้านนะ เพิ่มขึ้นจากปี 60 นะฮะ 8,000 ยูนิตนะฮะ เติบโตถึงเพิ่มขึ้นจากปี 60 มา 61 เนี่ยเพิ่มขึ้น 300 กว่าเปอร์เซ็นต์นะสูงสุดในรอบ 4 ปีนะครับหรือกลับไปเหมือนในช่วง 2554 ถึง 2557 นะที่มี supply เปิดตัวใหม่มากกว่าปีละ 10,000 ยูนิตนะฮะ ขณะที่นะตอนนี้นะสต็อกเหลือขายรอการระบายอยู่ที่ 12,000 ยูนิตนะผู้ประกอบการต้องระมัดระวังในการพัฒนาโครงการใหม่ เนื่องจากนะผู้ซื้อส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักลงทุน และมีจำนวนน้อยมากที่ซื้ออยู่จริงนะ 8-90% นะซื้อลงทุน แน่นอนอยู่แล้วนะซื้ออยู่จริงน้อยมากนะครับ เขาบอกว่านะ supply เปิดตัวใหม่ 10,239 ยูนิตนั้น สัดส่วน 82% เป็นการลงทุนของผู้ประกอบการชาวต่างชาติ Developer ต้องระมัดระวังการลงทุนในปีนี้ เพราะผู้ซื้อส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักลงทุนชาวต่างชาติและคนไทย นะหวังผลตอบแทนจากการลงทุนนะครับ หากเกิดการทิ้งดาวหรือไม่โอนกรรมสิทธิ์ ผู้ประกอบการอาจได้รับผลกระทบได้นะ การเปิดตัวโครงการใหม่ควรคำนึงถึงกำลังซื้อที่เหมาะสมนะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการซ้ำรอยในเรื่อง over supply นะครับ เขาบอกว่า supply สะสมมีทั้งหมดอยู่ 8.8 หมื่นยูนิตนะฮะ เยอะมากเลยนะ เขาบอกว่าคอนโดในพัทยาเนี่ยที่ก่อสร้างแล้วเสร็จนะและจดทะเบียนอาคารชุดกับกรมที่ดินในปี 2561 เนี่ยมีทั้งสิ้น 33 โครงการนะ รวมทั้งสิ้น 8,533 ยูนิตนะ ส่งผลให้ณสิ้นปี 61 มี supply สะสม ทั้งหมด 88,330 ยูนิต นะครับ แบ่งเป็นทำเลจอมเทียนนะมี supply มากที่สุดคือ 33,872 ยูนิตนะครับรองลงมาคือพัทยาประมาณ 22,000 ยูนิตนะฮะ เขาพระตำหนักอยู่ 14,000นะทำเลวงอมาตอยู่ที่ 11,700 นะ ทำเลนาจอมเทียนอยู่ประมาณ 7,000 ยูนิตนะฮะ ทำเลนาจอมเทียนเนี่ยเป็นทำเลใหม่ ซึ่งเป็นทำเลใหม่ที่ Developer ให้ความสนใจเข้าไปพัฒนาโครงการ ในช่วงที่ผ่านมาในด้านการเปิดตัวโครงการใหม่พบว่านะ สถิติช่วงครึ่งปีหลังของปี 61 เมื่อปีที่แล้วนะฮะ พัทยามีมากถึง 6,600 ยูนิตนะฮะ สูงกว่าช่วงครึ่งปีแรก 2,963 ยูนิต เท่ากับเพิ่มขึ้น 80% นะครึ่งปีหลังของปี 61 เพิ่มขึ้นจากครึ่งปีแรกของปี 61 อยู่ 80% ครึ่งปีแรกของปี 61 คือมกราถึงมิถุนาเนี่ยมีอยู่แค่ 2,900 นะกรกฎาถึงธันวานี่มี 6,600 โอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะ ที่พัทยา นะครับ เขาบอกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี 60 เนี่ยพบว่านะ supply เปิดขายใหม่ช่วงปี 61 เพิ่มขึ้น 287% โอ้ น่ากลัวนะ คือ supply ของปี 61 เพิ่มขึ้นจากปี 60 ประมาณ 3 เท่า สูงสุดในรอบ 4 ปีเลยนะ ของพัทยานะ ปีที่แล้วนี่สูงขึ้นกว่าเดิม 3 เท่านะ ปีที่แล้วคือปี 61 สูงขึ้นกว่าปี 60 3 เท่า น่ากลัว น่ากลัว แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเขาบอกว่ารัสเซียกลับแล้วนะครับ รัสเซียกลับมาแล้วนะก็ลองดูแล้วกันจะเป็นยังไงบ้างนะ ถ้ารัสเซียกลับมาแล้วนะเขาบอกว่ารัสเซีย comeback นะ EEC หนุนนำนะ โดยประเมินว่านะเป็นผลมาจากการที่รัฐบาลคสช.นะฮะโปรโมทแผนพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ EEC นะ Eastern Economic Corridor นะฮะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่คืบหน้าเท่าที่ควรนะรวมถึงกำลังซื้อลูกค้าต่างชาติโดยเฉพาะผู้ซื้อชาวจีนและชาติในกลุ่มเอเชียและรัสเซีย นะเขาบอกว่านักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยปี 61 มีมากกว่า 1.2 ล้านคนนะเพิ่มขึ้นจากปี 60 10% นะ รายได้จากการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียเพิ่มขึ้น 14.1% หลังจากซบเซาลงไปจากวิกฤตค่าเงินรูเบิลในปี 2557 นะครับ คอลเออร์เขากล่าวต่อว่านะก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดคอนโดพัทยาเนี่ยชะลอตัวลงตั้งแต่ปี 58 เพราะมีการแข่งขันเปิดตัวใหม่เฉลี่ยปีละ 15,000 ยูนิต ส่งผลให้มี supply เหลือขายตกค้างจำนวนมาก มีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการและผู้ซื้อ โดยเฉพาะผู้ซื้อชาวรัสเซียที่เคยเป็นกลุ่มผู้ซื้อหลัก นะฮะ ส่วนลูกค้าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่มีพฤติกรรมซื้อเพื่อลงทุนน้อยมาก ที่จะซื้อเป็นบ้านหลังที่ 2 หรือบ้านตากอากาศ ซึ่งไม่จำเป็น ที่จะต้องรีบซื้อในช่วงภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวในปัจจุบัน เขาแนะนำว่าใครที่จะซื้อลงทุนในคอนโดที่พัทยาคอริเออร์แนะนำว่าถ้าเป็นคนไทยยังไม่ต้องรีบซื้อนะครับ ค่อยๆรอดูจังหวะโอกาสที่จะได้ส่วนลดโปรโมชั่นเยอะๆนะฮะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จำเป็นจะต้องซื้อเพื่อกู้เงินเกินกู้เงินเหลือส่วนใหญ่เนี่ยไปลงที่พัทยาค่อนข้างเยอะ ผมก็งงนะบางคนเนี่ยไปกู้ได้ที่พัทยาผมงงมากเลยเพราะว่าทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะแต่ไปซื้อคอนโดพัทยาได้ 2-3 ห้องนะคือกู้พร้อมๆกันอ่ะ 2-3 แบงค์พร้อมๆกัน แล้วก็เหลือเงินสุดท้ายก็ตอนนี้น่าจะเดี้ยงแล้วแหละ <laughs> หลายๆคนนะที่คุยกับผมนะก็เรามัดระวังกันนิดนึงแล้วกันนะมันไม่มีอะไรมาได้ง่ายๆนะความเสี่ยงกับเงินที่ได้ค่ากู้เกินกู้เหลือมันไม่คุ้มกับการที่คุณเป็นหนี้คุณได้เกินมา 6-7 แสนคุณเป็นหนี้ 3-4 ล้านอย่างเงี้ยคุ้มหรือเปล่าเอาลองพิจารณากันเอาเองละกันนะครับ เขาบอกว่านะณครึ่งปีหลังปี 61 ที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าอัตราการขายเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 80% ถือว่าสูงนะอัตราการขายถือว่าดีนะ แต่ภาพรวมเนี่ยยังมี supply สะสมอยู่ประมาณ 12,000 ยูนิต ในทุกทำเลนะบางโครงการที่เปิดขายในช่วง 1-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีมากกว่า 1,500 ยูนิตต่อโครงการ พื้นที่เหลือขายน้อยที่สุดคือวงอมาตนะฮะเนื่องจากมีที่ดินเหลือน้อยมากทำให้มีโครงการเปิดขายใหม่ไม่มากนักนะครับคือตอนนี้นะครับ supply ที่เหลือขายอยู่ที่พัทยานะฮะมีอยู่ประมาณ 12,000 ยูนิต แต่ว่า มันก็ไม่น่ากลัวเพราะว่าอัตราการขายเฉลี่ยอยู่ที่ 80% นะ คือปีนึงขายได้ประมาณ 80% เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย 12,000 ยูนิตเนี่ยก็ประมาณปีครึ่งก็หมดแล้ว นะครับขายหมดแล้ว แต่ต้องไม่มี supply เพิ่มเข้ามาอีกนะ แต่ถือว่าโอเคแหละ ถือว่าโอเค นะเขาบอกว่าตอนนี้นะแข่งขันกันการันตีผลตอบแทนค่าเช่าอันนี้ในส่วนของนักลงทุนคนไทยละ สำหรับโครงการขายดีเนี่ยสามารถทำยอดขายได้ตามเป้านะส่วนใหญ่เนี่ยใช้โมเดลธุรกิจการันตีผลตอบแทนจากการเช่า เนื่องจากคอนโดส่วนใหญ่ผู้ซื้อนิยมซื้อเพื่อใช้เป็นสถานที่พักผ่อนไม่ได้พักอาศัยนะครับ เวลาที่ไม่ได้ใช้ห้องพัก ก็จะถูกทิ้งว่างแต่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางทุกเดือนนะ กลยุทธ์การขายแบบการันตีรายได้จึงเป็นวิธีการยอดนิยมของเจ้าของโครงการนะเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้า ที่ไม่ได้อยู่ประจำนะโดยเจ้าของโครงการทำหน้าที่เป็นคนจัดหาผู้เช่าและดูแลคอนโดให้ กลยุทธ์นี้ในต่างประเทศนิยมทำกันมากนะฮะ ในอัตราผลตอบแทนรายได้อยู่ที่ระดับที่น่าสนใจเช่นนะผลตอบแทน 5% นาน 3 ปี นะ 6% นาน 5 ปี หรือ 7% นาน 3 ปีเป็นต้นนะ ส่วนบางรายเนี่ยการันตีผลตอบแทนค่าเช่า 10% นาน 10 ปีนะ ซึ่งลูกค้าจะได้รับผลตอบแทนดีกว่าการฝากเงินในธนาคารแน่นอน ไอ้สุดท้ายนี่น่าสนใจนะ 10% ใน 10 ปีเนี่ยก็คือ คืนทุนภายใน 10 ปีนะ <laughs> แล้วก็ ขายได้ก็คือกำไรแล้วแหละ คือลงทุน 5 ล้านได้เดือนละ 5 ได้ปีละ 500,000 10 ปีก็ได้ 5 ล้าน ปีที่ 11 ขายไป 2 ล้านยังได้กำไรเลย <laughs> โอ้โห สุดยอด สุดยอดนะฮะ ก็นะลองดูแล้วกันเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะ คอนโดพัทยานะครับ แต่ว่าเขาบอกเลยว่ายังไม่ต้องรีบนะสำหรับคนไทยที่จะลงทุนนะ ค่อยๆหาทำเลดีๆ แล้วก็คอนโดดีๆนะครับ แล้วก็หาผลตอบแทนการลงทุนที่ดีๆนะ มีให้คุณเลือกแน่นอนนะครับ ใครที่อยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะ แต่ว่าแนะนำว่าลงทุนทีละห้องนะครับ อย่าไปซื้อแบบกู้เงินเกินกู้เงินเหลือนะครับ เดี๋ยวจะเจ็บตัวนะครับ ลงทุนแบบไอ้แบบเนี้ย 5% 3 ปี 5% 6 ปี อันนี้ผมก็โอเคนะ แล้วยิ่งได้ 10% 10 ปีได้ยิ่งดีเลยนะ แต่ผมเน้นอย่างเดียวอย่าไปสนใจเรื่องไอ้กู้เงินเกินกู้เงินเหลือนะ คือการลงทุนนะ ไอ้ที่คุณกำลังทำกู้เงินเกินกู้เงินเหลือนี่มันไม่ใช่การลงทุนแล้ว มันเป็นการก่อหนี้นะครับ มันผิดทิศผิดทางเลยนะฮะ นะครับ ก็วันนี้เอาข่าวมาฝากนะฮะจากประชาชาติธุรกิจนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีครับ